รู้ไหมคะว่าคนที่ถูกเอาเปรียบมักจะเป็นคนดี และคนที่เป็นคนดีเนี่ยย่อมจะได้ดีในท้ายที่สุดค่ะ คุณที่เคยถูกหลอกใช้ ถูกทอดทิ้ง หรือเคยเจอเรื่องที่ไม่ยุติธรรม อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะว่าจักรวาลไม่เคยปล่อยให้ความดีของคุณสูญเปล่าค่ะ ทุกความอดทนทุกครั้งที่คุณให้อภัยแม้ไม่ได้รับสิ่งตอบแทน แต่มันจะกลายเป็นพลังดึงดูดแห่งความสำเร็จ คนที่เคยเอาเปรียบคุณก็จะเริ่มเห็นผลจากการกระทำของตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณเคยเสียไปเนี่ยจะได้กลับคืนมาค่ะ ตอนนี้เนี่ยดวงของคุณกำลังเข้าสู่ยุคทองของความรุ่งเรือง การเงินหมุนเวียนดีแบบไม่คาดคิดโอกาสสร้างรายได้เพิ่มกำลังมา การงานโดดเด่นและคนเนี่ยเห็นความสามารถแล้วก็ให้โอกาสใหญ่กับคุณ ชื่อเสียงและเสน่ห์เด่นชัด คนรอบตัวเนี่ยจะต้องยอมรับว่าคุณปังมากๆเลยนะคะ และคนดีแบบคุณที่อดทนมาตลอดเท่านั้นค่ะ ที่จะได้เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนแบบนี้นะคะ คุณจะก้าวหน้าแบบมั่นคง มีความสุข มีเงินทอง และมีพลังบวกที่ใครต่อใครก็ต้องอิจฉาคุณค่ะ คุณจะรับคำทำนายนี้ไว้ไหมคะ ถ้ารับอย่าลืมกดติดตามไลค์เมนและแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆ เพื่อยืนยันรับพลังงานค่ะ